หมออีแดงคำแรงมีบอกพี่มา โอสะเนหา มันตาเจ้าอยู่แห่งไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดง พี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดง เรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอ ลืมแล้วบ่ ลืมอายแล้วบ่
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับที่เคารพรักสุขุสุขคนครับ กับบรรยากาศ มื้อนี้อยู่ที่ บ้านโนนเมือง ตำบลดงลิง อำเภอกำมะลาไสยครับ ตรงข้ามกับ บ้านคุยค้อครับ ห่างกันกิโลครึ่ง บรรยากาศ แดด กำลังออก ครับบรรยากาศ เนี่ยครับ ว่าเฮา ไปใส่มาจังหยัง โอ้ คือนี่ เคยเห็นแต่กันบ่เคยเห็นเฮือนจักเทื่อครับนี่ เลยได้ มาเล่นไกลบ้านเพิ่นครับ เสียนแกะหรือเสี่ยวแกะครับนี่ สายจวดบั้งไฟที่ฮู้ดี <laughs> บ้านเฮือนเพิ่นอยู่ข้างวัดพอดีพี่น้องเนี่ยมื้อนี้ก็มีลำซิ่งมาจากอุบลครับอยู่วัดบ้านโนนเมืองครับเนี่ย ห่างจากบ้านคุยค้อกิโลครึ่งครับทั้งพุ่นก็มีเพชรลำเพลิน เนี่ยครับ อยู่นู้นมีหมอลำเพชรลำเพลินพี่น้อง เนี่ยบรรยากาศ โอ้เป็นสร้างเฮือนแฝดตัวนี้คือกัน เหมือนกันเลย พี่น้องครับ อยู่ไกลต้นไม้ก็เย็นแน่จักหน่อยครับ เนี่ยครับนะพาไปเบิ่งเจ้าของบ้าน โอ้เนี่ยครับ ไปล่ะ ฮะ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยพี่น้องเจ้าของบ้าน สายจวดที่เคยเห็นหน้ากันตัว <laughs> เซียนแกะหรือเซียวแกะครับเนี่ยครับ <laughs> เอา บ่ได้ ไล่ก็ไล่ ไล่จนยังพุ่นละบางสิ <laughs> โอ้นี่ครับ เนี่ยครับ
พี่ดูจะน้ำไหม
ได้ ใช่ล่ะนี่บ่เงื่อน
นี่นะครับ
นี่อยู่กับ ผู้เฒ่า
10 ปีมารอบนึงหรือว่าทุกปี
10 ปีเด้ปกติก็อยู่บ้านนั่นแหละ <laughs> ติ เออ
เปลี่ยนเป็นบ้านอยู่กรุงเทพ
เอาบุญยามบุญบั้งไฟก็อยู่ตัวเนาะ <laughs> บางที คาตามาดิพุ่นแอร์ทางพุ่น
พี่มาเอาจากหมู่เลยพ่อครับเอาส่งให้เลย
เอ้าเสียงผู้ใด
แรกว่าได้มวน
ฮะ เอ้านายก
อ้าว
ว่าไง
อะไรเอ๊ะ พอดี มาซื้อของครับวันนี้
โอ้
ให้เจ้าของบ้านพาไปซื้อของวันนี้หาร้านซื้อของ
ครับ ฮะ ครับผมครับครับ อ๋อ
เราได้ยินข่าวว่าจะมาทำอะไรตัวนี้
พอดีวันนี้เราเล่นอยู่ที่บ้านคุยค้อ
เราไม่ได้เล่นที่บ้าน
มันอยู่คนละฝั่งชี
ครับ
ประมาณกิโลครึ่ง ฝั่งพุ่นก็จะเป็น ตำบลดินดำ จังหวัดร้อยเอ็ดฝั่งนี้ก็จะเป็นตำบลดงลิง อำเภอกำมะลาไสยกาฬสินธุ์ เนี่ย
ตอนนี้ก็เลยนอนรออยู่
อยู่
ไม่รู้เลยว่าที่
เอาก็บอกว่าให้ก็เดี๋ยวค่อยเอาน้ำก็ค่อยมาอาบน้ำอยู่นี่
พอดี
พออยู่นู้นมันห้องน้ำมันเป็น เล่นอยู่ที่โรงเรียน
ครับพี่น้อง ให้จุครับพี่น้องครับถึงใจลูกตู้
ครับ มีจุมีต้มไก่อยู่นี่ เนี่ยถึงใจนายกครับ
เดี๋ยวจะเรียกสอบว่าเป็นเรียกสอบ
ใช่เดี๋ยวไปเบิ้ง นี่นายกครับมาเนี่ยพาไปเบิ้งครับ
ป้อมป้อมมาเอานี่เขาให้นะ
ใช่ล่ะนี่ เนี่ยเสี่ยว ใส่ใบอ่อนพุ่นแล้วนี่ใบมะขามอ่อนเนาะบัดนี้ นี่ อุ้ย
ใหญ่ย่านแต่ใกล้บ้าน
พุ่น ใบอ่อน สุดยอดสุดยอด จากเสี่ยวแกะต้อนรับ
สิ่งกำลังหลุดมากกำลังอยู่อีก
อันนี้
20 นาที
ไปส่งหอดที่ก็ยังว่า
มีสองเมนูก็พอแล้วบ่ตั้งหลาย
พุ่น
ข้าวปุ้นบ่
เห็นไปแล้ว
โอเคโอ้ยสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวก็ทานเสี่ยว ผู้ใหญ่ เดี๋ยวก็
เซี่ยวครับ
เป็นพ่ออีกใช่ละทางบุญพ่อติ คุณพ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับนี่พ่อกินข้าวกับหยังครับ
ซุปหน่อไม้กับข้าวปุ้น
โอ้ยนี่ครับ
ซุปหน่อไม้
ยายเฮ็ดไว้ยายก็ไป
ไปธุระ
โอ้มีงานบ่ครับครับ
ลงท่านอยู่วัดป่า
แซ่บบ่พ่อ
ครับ
โอ้เขาทาด้วยเนาะซุปหน่อไม้
78
78
78เอาก่อนพ่อแหลม3 ปี พ่อแหลม75
ดีจอ2489ปีเกิด
แมนแมนแมน โอ้แข็งแรงแข็งแรงพ่อ นี่ครับพ่อของเสี่ยวแกะครับนี่แหละได้มีโอกาสมาเรียนไกลบ้านเนาะก็เลยได้มาเยี่ยมมายามครับ โอ้กินแซ่บอยู่พ่อเนาะ
เสี่ยงบั้งไฟนำกันว่ากันเนาะ
อันนี้สร้างบั้งไฟอันนั้นเสีย
มาเพิ่งพี่ข้างนอก
เห็นแล้วพี่ก็เห็นแล้วเมื่อกี้ หุ่นนั่งเรียนอยู่ที่บ้านทีมงานเพิ่นครับ ครับ
เอาไฟมาหลายบังแล้ว
แม่นบ่เริ่มเป็นหนาบั้งไฟแล้วเนาะพี่น้องโอ้เอาแซ่บๆพอแซ่บๆครับแซ่บๆแซ่บๆนี่ลูกหลานนั่นเด้น้ำแข็งคือบ่เอิ้นเขา <laughs> นายกตู่
แรงมันเหมือนแข็ง
ขายดีเนี่ยครับ บ้านเสี่ยวแกะนี่แหละครับติดวัดเลยครับนี่ ติดกำแพงวัดเลยครับ <laughs> พ่อเรากินข้าวแซ่บอีกด้วย
ป้อมมาตักอันนี้ไปเขาเจ้าโซ่
ครับ เดี๋ยว ถ่ายจักคลิป โอ้ เฮ็ดเฮือนแฝดตัวนี้คือกันเนาะ เฮือนแฝดนี่คือกันเด้อ เอ้า แม่ดิ นี่คุณแม่มาแล้ว เดี๋ยวไปครับ
เอาคือว่านั่งสาแล้ว
เพิ่นเย็น เพิ่นมักนั่งเย็นๆ ตัวนายก นี่ ใช่ละคุณแม่ แม่หวัดดีครับ นี่คุณแม่ คุณแม่ของเสี่ยวแกะครับ โอ้ย ต้มไก่ นี่
พาเดี๋ยวไปใส่
หลวงน้าบุญนะแม่เนาะ นี่
มาฮอดโดนได้แล้วลูก
ผมมาฮอดว่างชั่วโมงหนึ่งกันแหละ แต่ผมไปหน้างานมาแล้วครับ ผมเอาไปเบิ่งหน้างานครับ ครับ เนี่ยคุณแม่ต้มไก่ แซ่บแซ่บแซ่บ ไก่บ้านใส่ ครับ <laughs> คุณพ่อเรากินข้าวกับขนมจีนซุปหน่อไม้ <laughs> คุณแม่จักปีครับ
67
67 พ่อ 78 พร้อมกันบ่ อ๋อ พ่อแม่เนอะ ครับ ครับ
พากันไปเฮ็ดอันของหวานที่เป็นโรงทานวัดป่า
วัดป่าบ่
วัดป่า
แต่มาลำเล่นอยู่นี่
มาลำเล่นอยู่ในบ้าน
เฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนกับอันสังขยา
ครับ ครับ โอ้ ครับ ดีดีครับ
เป็นน้องสาวแม่
ครับ ครับ โอเค ใช่ละ อันนี้น้องสาวแม่บ่ เป็นน้องบ่ครับ
แกเป็นหลานชาย แกเป็นหลานชาย
เอ้า เป็นอะไรนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เป็นน้องแม่เขาเรียกอะไรนะ ไม่ เมื่อกี้เรียกอะไรนะ
ไม่
แกเป็นหลานชาย
ก็เป็นน้อง ก็เป็นหลานไง ครับ
ทีแรกผมว่า
น้องแม่เขาเรียกอะไร
อ๋อ เป็นน้องสาวหลาน
แม่เขา
เรียกน้า
เจ้า
ฮะ ถ้าน้องพ่อก็เรียกอาใช่ไหม
ต้นปาล์มน่ะ
ก่อนเกิดก่อนปาล์มน่ะ
ก่อนจะปีครับ
ปีหนึ่ง
แสดงว่าห่างกัน 48
ฮะ
48
51 แล้ว
น้องปาล์มน่ะ
คอยได้ 51
ปาล์มน่ะสาวน้อย
แม่น ว่าได้ใส่จวดได้ไหม
ใส่จวด
ก่อนเรา
เกิดก่อน เราเอาเดี๋ยวรถเข้ามาแล้ว เอาคือเขาตรงที่ ไป ไป ไปได้อยู่ มันผ่านอยู่ดิ คนบ่รู้กันมาตามจีกันมันนี่ ไม่เองบัดนี้ แม่น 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 ไปได้บ่ล่ะ โอ้ มันแล่นได้หลายทางครับ ถ้ามาตามจี จีจะพามานี่ครับ จีจะพามานี้ บอมได้อยู่ อันนี้ก็ได้ โอ้ เพิ่นจะได้ ไป มันเข้าได้หลายทางอะพี่น้อง มันได้หลายทาง จีไปร่องคำก็ได้ สีฐานมานี่ ไปวัดป่า โอ้ ไปได้หลายทางครับ
ไปสนามบิน
ครับ โอ้ เนี่ยครับ ฮะ อันใดก็ นี่แหละมันลำซิ่งเขา เอาได้หยังไปแจก เอาไปแจกบ่ครับเรื่องใด
ซื้อซอยนี่จ้ะ
โอ้ย ลุงตู่ เอาลุงตู่พาลูกสาวมาด้วยบ่ นี่ดิ นี่ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาจากบ้านไหน
นี่ครับ บ้านแฝด นี่แหละเฮือนซานเพิ่น โอ้ย ช่วงหน้าบั้งไฟก็สิเห็นหน้ากัน
อบอุ่น อบอุ่น
โอเค ขอบ นี่ครับ เนี่ย ติดวัดนั่นดิ
เสียง บ่แม่นเสียงสีที่เสียงนักน้ำ
นักน้ำ <laughs> โอ้ย น้ำสะท้อนเลย เสียงนักน้ำพี่น้อง นี่อะครับ อ๋อ พี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ กับบรรยากาศพิเศษพิเศษครับ เอา เบิ่งแล้วฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ผ่านช่องวิทูรสายจวดเพชรลำเพลินครับ เอา สิได้นั่งสดต้มไก่ครับ จุกำลังมาครับ เอา เบิ่งแล้วขอให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับ